เกิดนี่ยังขึ้น
จบเลย
เออ ตี
มันเศร้าไอ้ตีนะกูตีไว้ยืนสาเบิ้งอยู่เนี่ย เบิ้งแม่แต่แต่จ้างเบิ้งก็จ้างแม่
นี่ยังก็พ่อ
บัดบัดเศร้าให้ตีกันบ่ตีว่า
อ่า
อยากเบิ้ง แต่จ้างเบิ้งก็จ้างแม่
จนว่าจนว่าห้องเต้ยล้าแล้วเต๋ ล้าแล้ว คอยมาตีกัน
กันแล้วที่คนสุดท้ายได้ไหม
กำลังสีทอนสุดท้าย
บ่ตอนกลาง
ร้องเพลงมวนหลายแต่ละพ่อ
เขาว่าเราเพลงมวนพวดพนะ
อย่าร้องเพลงมวน
คือได้โผล่ขึ้นมานั่น
ไปเก็บของเลยนะไปไป
เก็บของหมดแล้ว
สาบานว่ามึงนอนอยู่ใต้ล็อกมึงไปไหนมา มึงไปไหนมา สารภาพเลยนี้ อีคีค่ะ
กันเลยมาตีกันใส่เตยล้าพี่น้อง เตยล้าเลยพอดีนะครับ
เมื่อตีในน้ำใจเตยรักกับบอลู
เอาเฮ็ดเฮ็ดนี่อย่างนั้น
อันมาที่ท้ายอันคลิปก็
ไปสัมภาษณ์ดารามันไปไหนมาไม่รู้
นั่นไหนคลิปติ่งพนะ
อีดารา
แม่ช่างภาพไม่มีการนับหนึ่งสองสามอะไรเลย
เอาใหม่ไปเลย โอ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวมา
เออช่วยด้วย
อีดารามึงมานี่ คนเมาอยู่ได้แม่ มึงไปไหนมา
ไปไหน
อยู่ใต้ล็อกก็ไม่เห็นอยู่บนรถก็ไม่เห็นมึงไปไหนมา สารภาพกับแม่เดี๋ยวนี้
ทำไมลิ้นรัวพ่อเอ้ยลิ้นรัวเด้อดิ
มึงไปไหนมาอยู่ใต้ล็อกก็ไม่เห็น อยู่บนรถก็นอนไม่อยู่บนรถก็ไม่มีมึงไปไหนมา สารภาพเดี๋ยวนี้ อยู่บนรถก็ไม่มี
โอ้ยน้องเสียสละแค่ไหน
เสียสละตรงไหนบนรถก็ไม่มีมึงไปไหนมา
เออ
มึงไปไหนมา สารภาพมาเดี๋ยวนี้ อยู่ใต้ล็อกก็ไม่มี อยู่บนรถก็ไม่มีมึงไปไหนมาสารภาพมาเดี๋ยวนี้
ไปด้วยกันอยู่ยกยก
ไปไหนกูไม่ได้ไปไหนกูนอนอยู่บนเปลอยู่ใต้ล็อก
ออกไปด้วยกัน
ฉันไม่ได้ไปไหนจ้าฉันนอนอยู่บนเปลอยู่ใต้ล็อกจ้า เออแล้วฉันเวียนหัวมาก
วิ่งไม้ด้วยกัน
จะพูดอะไรอย่างนี้มา
มึงชอบไปวิ่งไม้ใช่ไหม
อยากให้ทำจริงๆใช่ไหม อยากให้ทำจริงๆใช่ไหม
มึงไปวิ่งไม้มาใช่ไหม
ไม่อยากให้ทำจริงๆใช่ไหม
มึงไปวิ่งไม้มาใช่ไหม มึงชอบนักหรอการวิ่งไม้ กูว่าเลยติ๊กกินนี่
รักไข่ รักแก่
กูว่าเลยติ๊กกินอันนี้ค่ะกูตั้งแล้ว นี่จะมันย่อยกูจะเตยล่าแล้วเหรอเนี่ย
เชื่อเขาไหม เชื่อยายต่อหรือเชื่อหนู
ไปด้วยกันไง
เอาไปใส่จะไม่เลยไปใส่ฉันน้องใส่หรอก ว่าเสียไปเมื่อไหร่จะมาเสียบริเก็บ
ได้หรอกแต่ลิ้นรัวเดี๋ยวพับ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 
เดี๋ยวสรุปไปใส่มา
หนูนอนแต่ว่าพี่คนเนี้ยไปเมา
หนูนอนใช่ไหม
นอนอยู่ใส่
เรานอนแล้วทำไมโดนแฉล่ะ
เออมึงไปนอนอยู่ใส่อยู่ทั้งรถกับบ่มีอยู่ใส่ล็อกกับบ่มี
เออ
อาจจะออกไปหาของกินตอนนั้นพอดี
เอา
ออก
ไม่มีอาจจะ
บ่มีอาจจะค่ะ มึงไปนอนใส่มา
ตอนไหนไปหาตอนไหนถ้าตีสามไปหาของกินอยู่
บอตีซี่ค่ะ
ตีสี่ก็ไปหาของกิน
บอกค่ะมึงหาเขากินเป็นชั่วโมงกูจะกี่ค่ะ
พาอีพวกไปซื้อคอนแทคเลนส์มา
อีฟุก มึงมานี่
นี่นี่
มันบอกว่ามึงไปมึงพามันไปซื้อมันพามึงไปซื้อคอนแทคเลนส์
เออเห็นไหม
อีฟุกก็บอกว่ามันนอนอยู่บนเปล
เออ
มันไม่รู้เรื่อง
พี่เชื่อใคร
ที่เชื่อใคร
อีฟุกมันบอกว่ามันนอนอยู่บนเปล
ถ้าพี่เชื่อยายต่อแสดงว่าพี่ไม่รักหนู
มันไม่ได้ไปซื้อคอนแทคเลนส์แล้วมึงไปไหนมา เขานอนอยู่บนเปลหมดจ้า
จะไปไกลมันไปอยู่กับแม่ยายปู่เขาตายอยู่หันดิ
มึงไปไหนมา
อยู่ข้างรถอยู่ข้างรถเองอะเสียคอยตัวพวกอยู่หัน
มึงไปไหนมา อีนี่ก็บอกว่ามันนอนอยู่บนเปลกูก็นอนอยู่บนเปลแล้วมึงไปไหน
ออกไปด้วยกันทั้งสามคนจ้า
ไม่เห็นเชือกหรอก
ไปไหนกูไม่ได้ไปไหนจ้า
อยู่ตรงท้ายรถ
ไม่ครับ
ที่เขาเป็นศาลาแล้วมันก็จะมีเชือกห้อยอยู่
ไม่ได้ไม่ได้สังเกตเลย
กูไม่ได้ไปไหนจ้ากูนอนอยู่บนเปล
ป๊าป๊าอ้วนจัง ป๊าป๊าอ้วนมาก
อยู่ตรงตรงหน้ารถหน้ารถคันใหญ่
กูนอนอยู่บนเปลกูไม่ได้ไปไหน
หน้ารถคันใหญ่
ๆเนี่ยเนี่ยคันนี้
จ้า กูไปไหนมาสารภาพเขาดีๆ
รอ เอา
เป็นเชือก
เหล้า ไปกินเหล้ามันบอกไปกินเหล้า
ไม่ได้สังเกตเลย
มันบอกไปกินเหล้า
เออเออดมแล้วหนึ่ง
มันบอกไปกินเหล้า ไม่รู้มันไปกับใครมันเหี้ย
นี้แหละ
ก็ไปเก็บของเหมือนเขาเก็บเท้าคนหรอ
หาหลอกหาหลอก
เดี๋ยวถามกูเลยเด้อ
โอ้โหบ่นทั้งวันเลยวันนี้
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า สะใจอีจอย
เอา
ไปแล้ว
เออเออ เออ
อย่าไปเชื่อเขาหลายฟังหูไว้หู
เออ ดูจากหน้าก็คือฟังหูไว้หูจริงๆนะ
คุณนักจังเลยอ่ะ
ใช่
<laughs> ดูจากหน้า อะไรนะครับ
ชอบโกหกนะใช่ไหม
คิดถึงคุณนักจังเลย
ทำไมพี่มาร์ค พี่บ่นหนูทั้งวันเลยนะวันเนี้ย
อะไร
หน้าหยีมาก
หิวแต่พูดจ้าเพราะหนูรู้อยู่
น่ารักได้แค่วันเดียว แล้วก็เป็นเหมือนเดิม
เอา
น่ารักแค่วันเดียว
วิแรงมากเออ คุมหัวแล้วหนึ่ง
บ่นทั้งวันบ่นอะไรอยู่นั่นแหละ
ทำไงล่ะดารา
ทำใจ
ทำใจ
ต้องให้ทำใจใช่ไหมจะได้ทำ
ฮะ อะอะไรนะ
จะทำใจไว้รอ แค่ทำใจ ฟ้องอีกแล้ว โอ้ย
เออ คุมทั้งตัวแล้ว
ขี้ฟ้องแล้วก็ขี้บ่นบ่นอะไรก็ไม่รู้
แม่มีเรื่องจะถามแล้วแหละ
ถามอะไร
มาร์คตัดจบคลิปให้หน่อย เจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยวทุกคนมาเก็บของกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ารอดูเติ้ลจะ
จะไปด้วยไหม
เจออะไรบ้างนะครับทุกคน
โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ